แม่นแล้วพี่น้อง คนนี้ละ สบายดี นี่แหละพี่น้อง ผู้สาวที่เฮามารอ 2 ชั่วโมงอะ เจ้าชื่อหยังนะ ข้อยลืม เฮ้ย ตัวจริงงามพี่น้อง ตัวจริงงามกว่าในรูปเยอะเลย
สบายดี สวัสดีพี่น้องทั้งสองฝั่งโขง แล้วก็ทั่วทุกมุมโลกนำเนาะ คลิปนี้พี่น้อง เฮามีนัด คลิปนี้มีนัดเจอกับผู้สาว เป็นผู้สาวทาง สปป.ลาว คือกันพู้นแหละพี่น้อง บ่เคยเจอกันจักเทื่อ บ่เคยพ้อหน้ากันจักเทื่อ ฮู้จักกันทางโซเชียลนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีก็เลยถือโอกาสนัดเจอน้องเขาพี่น้อง จั่งใดก็รอติดตามรับชมเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด เฮาก็รู้สึกเขินๆ แบบตื่นเต้นอยู่พี่น้อง เป็นการนัดเจอกันครั้งแรก นัดเจอกันอยู่แถวลาดพร้าวพี่น้อง แถวบิ๊กซีลาดพร้าว จั่งใดก็ <laughs> รอติดตามรับชมเบิ่งพี่น้องว่าสถานการณ์มันสิเป็นแบบใด มาลุ้นนำกันพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ตื่นเต้น ค่อนข้างตื่นเต้น ยอมรับเลยว่าตื่นเต้นอีหลี <laughs> มันบ่เคยพ้อหน้ากันจักเทื่อพี่น้อง เคยเห็นแต่ผ่านโซเชียล ผ่านโซเชียล เคยเห็นแต่ผ่านวิดีโอ ผ่านโซเชียล มื้อนี้ก็เลยนัดเจอกัน จั่งใดก็รอติดตามรับชมพี่น้อง
โอ้ แดดฮ้อนแท้พี่น้องเอ้ย ลองต่อผ่านไมค์เบิ่ง <laughs> เพราะว่าไมค์ตัวนี้เป็นไมค์เก็บเสียงพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดศาลาแล้วพี่น้อง มาฮอดศาลารอรถแล้ว โอ้ สินั่งรถหยังไปเนาะ <laughs> นัดกันว่า 11 โมงพี่น้อง แต่ตอนนี้มันสิ 11 โมงแล้ว มันสิ 11 โมงแล้วตอนนี้ โอ้ ดู ผมกระเซอะกระเซิงเลย ขี่รถมอไซค์มา น้าครับ ไปลาดพร้าว 101 ประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณ 200
ประมาณ 200 โอเค นั้นก็ไปครับ
ลุงไม่ได้ไป ลุงจะไปรับเขา
อ้าว
โบกได้เปล่า
อ๋อ
ลุงจะไปรับลูกค้า
อ๋อ รับลูกค้าเหรอ ได้
เขาก็มาเมื่อกี้ ลุงจะไปรับ
ได้ ได้ครับผม เดี๋ยวเราลองไปถามมันก่อน เพิ่นไปอยู่บ่ ผมไปลาดพร้าว 101 ครับ เพิ่นไปพี่น้อง โอเค ขึ้นรถ ขึ้นด่วนเลยใช่ไหม ขึ้น ใช่ครับ ขึ้นทางด่วนเลย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พุ้นแหละเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดลาดพร้าวแล้วพี่น้อง แต่ว่าเฮามาถ่าผู้สาวอยู่หน้าบิ๊กซีลาดพร้าว เปลี่ยนแผนนิดหนึ่ง ตอนนี้อยู่บิ๊กซีลาดพร้าวแล้ว แป๊บเดียวพี่น้อง มารอลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิถ่าอยู่ป้ายรถเมล์นี่ละมั้ง นี่พี่น้อง อันนี้บิ๊กซีลาดพร้าว แต่ว่าผู้สาวกำลังมา บ่ทันฮอด นี่บิ๊กซีลาดพร้าวพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิหาบ่อนนั่งซะก่อนพี่น้อง ไปหานั่งไสน้อ มีบ่อนนั่งอยู่บ่เด้ สงสัยต้องพาไปนั่งอยู่ใต้ฮ่มไม้ซะก่อนพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นบ่อนนั่งแล้ว โอ้ อากาศฮ้อน มาลุ้นนำกันพี่น้อง มาลุ้นนำกัน นี่แหละบ่อนนั่ง เดี๋ยวถ้าผู้สาวมาจึงถ่ายอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าย่านแบตเบิด นั่งเหิงก็เมื่อยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องย่างเบิ่งแป๊บหนึ่งเนาะ ระหว่างรอเขามา เฮาบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย บิ๊กซีลาดพร้าวอะ บ่เคยมาจักเทื่อ หาย่าง พาย่างเบิ่งของซื้อของขายนิดหน่อยพี่น้อง <laughs> ในระหว่างที่ถ่าผู้สาวมา ระหว่างที่ถ่าผู้สาวมา เฮาบ่เคยมาจักเทื่อ บิ๊กซีลาดพร้าว หน้าอิมพีเรียมเวิลด์ อันนี้เป็นทางเข้า ลองย่างเข้าข้างในเบิ่งพี่น้อง เพิ่นเปิดแล้วเนาะ นี่พี่น้อง กลางคืนน่าสิคึกคื้นดี เพราะว่ากลางเว็นนี่มันฮ้อน คนเขาเฮ็ดงานพร้อมพี่น้องเอ้ย รถไฟฟ้า อ๋อ มีสายสีเหลืองนำพี่น้อง อ๋อ ขากลับลองนั่งรถไฟฟ้าเบิ่งบ่ ยืนอยู่หน้าทางเข้าลาดพร้าวพี่น้องมัน เอ้ย อยู่หน้าบิ๊กซีลาดพร้าว ไป พอละ ถ่ายเบิ่งนิดหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวเฮากะสิไปรอผู้สาวแหละ เดี๋ยวเขามาเขาบ่เห็น ตอนนี้สิฮอดบ่ายโมงแล้วพี่น้อง ผู้สาวยังบ่มา ว่าติผู้สาวสิเทเฮาแล้ว <laughs> โอ้ เฮามาฮอดแต่ 11 โมงพี่น้อง เฮามาฮอดแต่ 11 โมง ตอนนี้มันสิบ่ายโมงแล้ว สิ 2 ชั่วโมงแล้ว <laughs> นั่งถ่าอยู่หน้าบิ๊กซี ผู้สาวเทสิเฮ็ดจั่งใดวะ กลับ รอไปอีกพี่น้อง คันบ่าย 3 คันบ่าย 3 ยังบ่เห็นมาก็คือแปลว่าผู้สาวตั๋วเฮาแล้ว เฮาถืกตั๋วแล้ว ผู้สาวแชทมาบอกแล้วว่ามาฮอดแล้ว เดี๋ยวเฮาสิย่างหา เฮาสิย่างหาว่าเขาอยู่ไส มาลุ้นนำกันพี่น้อง ตอนนี้ตื่นเต้นแฮง อยู่ไสน้อ คนใดวะ อยู่ไสวะ อยู่ไสวะพี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้อง อยู่ไสวะ หึ บ่แม่นอันนั้นบ่วะ นั่นๆๆ พี่น้อง คืออยู่นะ คนนี้บ่วะ คนใดพี่น้อง น่าสิเป็นคนนั้น น่าสิเป็นคนนี้ <laughs> น่าสิแม่นนั่นแหละ เฮ้ย สบายดี แม่นแล้วพี่น้อง คนนี้ละ สบายดี <laughs> สบายดีติล่ะ อ้าว นี่แหละพี่น้อง ผู้สาวที่เฮามารอ 2 ชั่วโมงอะ งามบ่ เฮ้ย ตัวจริงงามกว่าในรูป ตัวจริงงามกว่าในรูปพี่น้อง เจ้าชื่อหยังนะ ข้อยลืม <laughs> ลืม ชื่อแก้วพี่น้อง สาวแก้ว เดี๋ยวไปอยู่ฮ่มซะก่อน ไปอยู่ฮ่มซะก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปขอสัมภาษณ์กันแป๊บหนึ่ง ขอสัมภาษณ์แป๊บหนึ่ง เฮ้ย ผู้สาว ผู้สาวลาวใต้ แม่นบ่ อเมซอน กินไหม นี่ไง เมซอน เดี๋ยวไปเอาชา ใช่ละ จะอยู่แขวงใดนะ จำปาสัก ผู้สาวลาวใต้พี่น้อง แขวงจำปาสัก เดี๋ยวเป็นพรีเซนเตอร์ให้แป๊บนึง <laughs> เฮ้ย ตัวจริงงามพี่น้อง ตัวจริงงามกว่าในรูปเยอะเลย คุ้ม คุ้ม คุ้มค่า 2 ชั่วโมง มานั่งถ่าอยู่พุ้น สาวแก้ว โสดบ่ อิหยังนะ โสดอยู่บ่ <laughs> โสด โสดพี่น้อง <coughs> ปะ เข้าไปสั่งเอาน้ำดีกว่าปะ นี่ นี่ เข้าทางนี้ ไม่ใช่ เธอจะกินร้านไหน เจ้าจะกินร้านไหน อันนี้หรืออันนู้น อเมซอนดิ ตอนนี้กะสั่งน้ำเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวสิพาผู้สาวไปเปลี่ยนฟิล์มโทรศัพท์ซะก่อน ไสร้านโทรศัพท์ เจ้าย่างไปเลย วันนี้เป็นพรีเซนเตอร์ให้แน่เด้อ ตัวจริงน้องน่ารักนะพี่น้อง สาวแก้ว สาวลาวใต้ พาเพิ่นมาติดฟิล์มพี่น้อง สาวแก้ว เจ้ามาอยู่ไทยจักปีแล้ว 4 ปีแล้วพี่น้อง ยังบ่มีแฟน ยังโสดพี่น้อง ผู้สาวแขวงจำปาสัก สาวลาวใต้ เพิ่นมาอยู่ไทยได้ 4 ปีแล้วพี่น้อง ยังโสดเด้อ โอเค ตอนนี้กะทำธุระอิหยังเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อยู่หน้าทางเข้าบิ๊กซี ผู้สาวเพิ่นกำลังถ่ายคลิปสั้น <laughs> ลองเบิ่ง ให้เพิ่นถ่ายแล้วก็ให้เพิ่นลองไปตัดต่อเบิ่งพี่น้อง ถ่ายรูปถ่ายคลิปสั้น กะคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้อง กะสิประมาณนี้แหละ กะมานัดเจอผู้สาวแล้วกะมาสอนวิธีการตัดต่อคลิปวิดีโอเพิ่นนิดหน่อย แล้วกะสิได้พากันกลับแล้วบาดนี้ สาวแก้ว สาวลาวใต้ อยู่แขวงจำปาสักพี่น้อง แดดตอนนี้ อุ้ย ฮ้อนคัก <laughs> ผู้สาว อู้ งาม ตัวจริงงามกว่าในรูปพี่น้อง สาวลาวใต้ เพิ่นถ่ายคลิป นั่งถ่าเพิ่นถ่ายคลิปบ่ทันแล้วพี่น้อง <laughs> แดดฮ้อน ฮ้อน หลายเทคแล้ว โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ ตอนนี้ก็เฮาเฮ็ดธุระเรียบร้อยไปแล้ว ตอนนี้สิได้แยกย้ายกันกลับแล้วพี่น้อง สาวแก้ว <laughs> บ๊ายบาย